ตอนนี้หนูนาอยู่ในงานประเพณีแห่เทียนประจำปีของอำเภอประโคนชัยค่ะ ทุกคนมาเที่ยวในงานวันจริงค่ะ ซึ่งก็จัดอย่างยิ่งใหญ่อลังการสมการรอคอยเลยค่ะถ้าจะสังเกตเนี่ยตอนนี้บรรยากาศรอบข้างเนี่ยก็จะคึกคักเต็มไปด้วยผู้คนนะคะ บริเวณเกาะกลางถนนข้างทางเนี่ยผู้คนก็จะเตรียมมาจับจองที่นั่ง เพื่อรอชมความสวยงามของขบวนเทียน เดี๋ยววันนี้หนูนาจะพาทุกคนไปตะลุยงานกันค่ะ
หลังจากอำเภอประโคนชัยงดจัดงานแห่เทียนพรรษามาถึง 2 ปี งานในปีนี้จึงถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ สมกับอันดับ 3 ของประเทศจริง ๆ ค่ะ ชาวบ้านในชุมชนรวมไปถึงเด็กๆ จากโรงเรียนในพื้นที่ ก็จะมาร่วมกิจกรรมเดินขบวน เพื่อเพิ่มสีสันให้กับงาน ซึ่งลวดลายของเทียนในแต่ละคุ้มวัด จะเน้นการเล่าเรื่องราวของพุทธประวัติต่างๆ นอกจากนี้แต่ละคุ้มวัดก็จะมีการออกแบบลวดลายการแกะเทียน ที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองค่ะ มาเที่ยวอำเภอประโคนชัยทั้งที อีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่ห้ามพลาด นั่นก็คือบ้านโคกเมืองแห่งนี้ค่ะ นอกจากสถาปัตยกรรมที่ทำให้ใครหลาย ๆ คนนะคะเลือกที่จะมาท่องเที่ยวที่บ้านโคกเมือง อีกหนึ่งอย่างที่เด็ดไม่แพ้กันนั่นก็คืออาหารการกินพื้นบ้านของที่นี่ และไม่ใช่ว่าเมนูอะไรก็ได้ หรือว่าใครทำก็ได้จะต้องเป็นเมนูที่ทำจากเชฟชุมชนของที่นี่ นั่นก็คือพ่อเพ็งนะคะ ที่หนูนาเนี่ยเคยมาฝากท้องตั้งแต่สมัยยังเรียนมหาลัยอยู่ เดี๋ยววันนี้เราไปตามหาพ่อเพ็งกันเลยค่ะนัดไว้แล้ว ไม่รู้ว่าเตรียมกับข้าวไว้รอหรือยัง
พ่อเพลงจ๋า ไหนมาพาไปหาปู่แล้วปู่อยู่ไหนคะ ปู่อยู่ไหนฮะพ่อเพลงสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อ่ะ ตัวเล็กพามาส่งกำลังทำอะไรเอ่ยหอมเลยเป็นประจำเลยนะคะเวลามาที่โคกเมืองเราจะต้องห้ามลืมมาฝากท้องเพราะว่าหนูนาเนี่ยตามมาฝากท้องตั้งแต่สมัยเรียน
อ่ะ ขอหมูสับ
มหาลัยเอาอะไรจ๊ะหมูสับ
หมูสับครับมา
เมนูเด็ดต้องนี่เลยผัดกุ้งจอม อันนี้เราใส่อะไรบ้างคะ
มีหมูสับแล้วก็หอมเจียว ใส่หมดก่อนนะครับ
ผัด
ผัดหมูก่อน
โอ้เครื่องเยอะเลย นี่ อันนี้นะคะคือกุ้งจ่อม หอม ได้กลิ่นตั้งแต่เดินนู้นตรงโค้งนู้นมา หนูช่วยนะเดี๋ยวหนูช่วยผัด
ตอกไข่ผัดไปก่อนเลย
ผัดไปก่อนเลยจ้า
เดี๋ยวตอกไข่ก่อน
ปกติมาขอกินอย่างเดียวเดี๋ยววันนี้มาช่วยทำ ส่งคือไหมคะเหมือนแม่ครัวไหม อุ้ยหอม
ผัดไปเรื่อยๆนะ
ผัดนานไหมคะ
อย่างเงี้ย อย่าให้มันไหม้ก็พอนะ
อู้หอมมาก อันนี้ทำไงต่อคะ โอ
เทใส่
้
อ่ะคนให้เข้ากัน
มีเทคนิคไหมคะวิธีการคน
คนหมา เนี่ยให้ตัวไก่เอ้ยให้ตัวไข่มันซึมเข้าไปในตัวกุ้งแล้วก็ตัวหอมที่เราเจียวอ่ะมันจะได้นุ่มไงถ้าเราทำแบบนี้นะเราจะได้แบบว่า
ยะ
เอ๊ะเราทำมาเนี่ยเราก็ต้องชิมฝีมือตัวเองว่า
อ๋อ
เราทำสำเร็จไหม ถ้าเรามีแต่กินอย่างเดียวก็แสดงว่า เรากินชิมแต่ที่เขาเรียกว่าอะไรคนอื่นเขาทำเสร็จแล้วแล้วเขาชิมใช่ไหมล่ะ
อืม
ทีนี้เราก็ต้องทำไปด้วยชิมไปด้วยแล้วก็ กินไปด้วย ด้วยฝีมือของเราเองไง
อ๋อ ผัดกุ้งจอมฝีมือนุนาคนไม่ได้ปรุง อันนี้เรียบร้อยแล้วยังคะพ่อหรือเราต้องแต่งอะไรอีกไหม
เรียบร้อย เราต้องแต่งจานอีกดูตัดเลย
ไหนไหนใส่อะไรอีกอันนี้ก็สวยแล้วนะ
ยังไม่สวยพอนะ
โอ้ ขนาดจะกินยังต้องแต่งมีพิธีรีตอง
เราต้องแต่งต้องขอก่อน
สินสอดแพงนะพ่อ เรียบร้อยแล้วค่ะผัดกุ้งจอมสมุนไพรเมนูห้ามพลาดของบ้านโคกเมืองนะคะ
เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟค่ะ
โอเคพ่องั้นเดี๋ยวหนูไปตั้งโต๊ะรอนะแล้วไปกินข้าวกันโอเคไหมไปจ้า
โอเค โอเคโอเคโอเค
นอกจากเมนูผัดกุ้งจอมสมุนไพรของขึ้นชื่อประจำอำเภอประโคนชัย พ่อเพ็งก็ยังจัดเมนูสุดแซ่บอย่างต้มยำปลาช่อน ส้มตำ แล้วก็ผัดกะหล่ำปลีสูตรพิเศษไว้ให้อีกด้วยค่ะ อันนี้คืออะไรคะพ่อ
อันนี้คืออาหารว่างก็คือ ข้าวแตนหน้ากุ้งจ่อมกระฉีก
อ๋อเดี๋ยวนะ กุ้งจ่อม กับของหวาน
ว่า กุ้งจ่อมมาทำของหวานมันจะอร่อยยังไง
มันแปลกจริงๆนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าข้างในอันนี้ก็คือเป็นข้าวแตน ข้างในเนี่ย
นี่ตัวกุ้งจ่อมเห็นไหม
เป็นเหมือนมะพร้าวแล้วก็มีกุ้งจ่อม ของคาวบวกของหวาน
ใช่
รสชาติจะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวขอลองชิม
เป็นไง รสชาติ รู้สึกว่ามันเลี่ยมตาเลย
รสชาติแสบตาเดียวไม่ใช่ <laughs> อร่อยเฉยเลย
อ่า
ปกติกุ้งจ่อมมันจะเค็มแล้วก็เปรี้ยว
อ่า อ่า
แต่พอมาเจอมะพร้าวเนี่ยมันจะมันหวานมัน เวลาเคี้ยวกุ้งมันก็จะแบบมันๆนัวๆเนาะเหมือนมันปรุงรสมาแล้ว
มันออกมาเป็นสามรสไง
แล้วก็กินกับข้าวแตนพอดีเลย
เขาเรียกว่าของคาวกับของหวานอยู่ด้วยกัน
อร่อย เข้ากันอย่างไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
ของเข้ากันได้บางคนบอกว่ากินของหวานแล้วไปกินของคาวเฮ้ย กินของคาวแล้วไปกินของหวาน แล้วของหวานมาอยู่กับของคาวได้ไง ก็นี่แหละคือมันลงตัวอยู่ที่นี่แหละ
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเราก็หยุดเดี๋ยวท้องแตก
วันนี้กินเยอะมากขอบคุณพ่อเพลงมากๆนะคะที่วันนี้
ครับ
อุตส่าห์ สละเวลามาทำกับข้าวให้หนูนากินนะคะวันนี้ก่อนกลับหนูนาก็มีของมาฝากพ่อด้วยตอบแทนที่วันนี้พ่ออุตส่าห์เลี้ยงข้าวซะมื้อใหญ่เลยนี่ เชง เอาหม้อมาให้เผื่อแบบเอาไว้ใส่แกงใส่ต้ม
อะไรเรียกอะไรหม้อคนไทยหรือว่าหม้อ
แขก
โอ้หม้อแค
<laughs> ไม่ใช่หม้อคนไทยหม้อแขก
อ๋อ
อันนี้ให้ไว้เป็นที่ระลึกทำกับข้าวใส่กับข้าวก็จะได้นึกถึงหน้าเลย
โอเค
มีอีกยังไม่หมดยังไม่หมดนี่ ตรึง
อะไรเนี่ย
ไม่หนาวก็ห่มได้ผ้าห่มผ้าห่มผ้าห่ม
โอ้ผมตากแดดก็ได้ใช่ไหม
ตากแดดก็ได้ถ้าไม่ร้อน
โอเค
ก็อันนี้นะคะถือว่าเป็น ของเล็กๆน้อยๆจากร้านเจริญสุขโฮมพัทนะคะวันนี้ก็เอามาฝากพ่อเพลงนะคะแล้วก็
โอเค
ฝากด้วยคุณผู้ชมนะคะตอนนี้ทางร้านเจริญสุขโฮมพลัสของเรานะคะกำลังจัดโปรชื่อว่าลดถูกเวอร์เฟอร์นิเจอร์แล้วก็ครัวนะคะสำหรับคุณลูกค้าคนไหนที่กำลังมองหาเครื่องครัวราคาถูกหรืออยากได้อุปกรณ์เกี่ยวกับผ้าห่มผ้านวมเตียงโต๊ะตู้มีหมดเลยราคาถูกตอนนี้กำลังจัดโปรนะคะก็ไปเลือกช็อปเลือกดูได้ที่ร้านเจริญสุขแล้วก็ไม่ใช่แค่ลดราคาเท่านั้นนะคะเรายังมีโปรโมชั่นของแถมอะไรอีกมากมายเลย ไว้พ่อว่างพ่อไปนะ
ครับผม
ไปช็อปที่นั่นดูวันนี้ก็ขอบคุณพ่อเพลงมากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไปแล้ว